ติ่งหูตรงนี้นะติ่งหูตรงนี้เป็นจุดที่2เนี่ยที่มันจะเป็นศูนย์รวมประสาทบางทีหูนี่ก็สามารถที่จะบ่งบอกโรคภัยไข้เจ็บอะไรได้ทุกอย่างเลยแล้วถ้าจับหูปุ๊บเนี่ยหูแข็งหูตึงมันเป็นเม็ดเป็นเหมือนกับซาอะไรตรงไหนตรงไหนได้เหมือนกันนะที่จริงเนี่ยที่แต่มาสอนเชียงใหม่เมื่อก่อน11วันเนี่ยมีทั้งดูม่านตาดูหูดูมือดูเท้าดูใบหน้าหูแห้งบางทีเราสังเกตใบหน้าเราก็ได้นะทั้งสิวทั้งฝ้าอะไรออกตรงไหนปุ๊บเนี่ยสามารถบ่งบอกโรคได้อันนี้เวลาเรามันน้อยเราแค่กระดูกกับลมปราณนี่พอแล้วนะ จุดที่1ที่2ที่3ก็ติ่งหูตรงนี้ติ่งหูตรงนี้ จุดที่4ท้ายทอยท้ายทอยประมาณอันนี้ประมาณที่อะไรนะสัญญาณอะไรสัญญาณข้อที่ประมาณ4ข้อ1ข้อ2เนี่ยที่มันบุ๋มๆเนี่ย ที่5ที่6ไม่ใช่ที่4ที่5ตรงนี้ ที่ท้ายทอยตรงนี้1ที่7เนี่ยหัวไหล่ที่7หัวไหล่ เอาที่6หัวไหล่ที่7หัวไหล่ข้าง1 2 3 4 5 6 7จุดโอเคไหมจำได้ไหมโอเคเขาเชิญคุณหมอเข้ามาเลย เดี๋ยวคุณหมอจะได้พิสูจน์เดี๋ยวจะได้นี่หมอนไปไหนละหมอนจะมาไปไหนน้องหงายน้องหงาย
เอาไหล่ซ้ายไหล่ขวานับเป็น3 4เหรอ
อันนี้นะ
นับเป็น6
ขยับเข้ามาข้างหน้าได้นะขยับเข้ามาข้างหน้า
เขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ย
ดูนะซัดแล้วเปิดใหม่ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะเช็คกำลังกันนะเช็คกำลัง เดี๋ยวเอามือจิ้มตรงนี้จิ้ม